เรื่องเล่าจากอาจารย์ลิงในวันที่หลวงปู่ศิลาไปเยี่ยมหลวงพ่อสุริยัน อาจารย์ลิงพูดกับหลวงปู่ว่า หลวงพ่อสุริยันท่านมีบารมีเนาะหลวงปู่ หลวงปู่จึงตอบว่า เพิ่นเกิดเป็นเชื้อกษัตริย์อยู่8ชาติ เกิดเป็นกษัตริย์นาคอยู่10ชาติ เพิ่นทำบุญมาหลาย บุญจากอดีตชาติ สมัยเกิดเป็นกษัตริย์นาค ฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนา ชาตินี้จึงมีบารมีหลาย ทรัพย์ทั้งหลายมีแต่นาคเอามาถวาย พวกนาคก็มาเกิดเป็นลูกศิษย์ท่านนั่นละ อาจารย์ลิงพูดต่อว่า ศาลาไม้เพิ่นหลังใหญ่ๆ เสาต้นใหญ่ อายุน่าจะหลายร้อยปี เพิ่นก็หามาได้เนาะครับ หลวงปู่ตอบว่า เพิ่นปลูกไว้เด้นั่น อาจารย์ลิงถามต่อว่า ปลูกจังไดคือโตไวแท้ครับ หลวงปู่ตอบว่า ปลูกไว้ชาติก่อนที่จะมาเกิด ปลูกไว้แล้วก็อธิษฐานว่า ถึงเวลาหมดอายุต้นไม้นี้ ขอให้ได้ใช้ในพระพุทธศาสนา ชาตินี้ต้นไม้ที่ท่านเคยปลูกไว้จากทุกสารทิศ ได้เดินทางมารวมกันเป็นวิหาร เป็นศาลา ใช้ในพระพุทธศาสนา จะเป็นสิ่งอื่นไปไม่ได้ สาธุ สาธุ สาธุครับ เรื่องเล่าจากอาจารย์ลิง